โรคเบาหวานเป็นโรคที่พบมากในผู้สูงอายุ หากเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานที่เท้าจะมีอาการอย่างไร
บ้านในฝันเนอร์ซิ่งโฮมขอนแก่น ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง มีข้อคิดดีๆมาฝากค่ะ
คำตอบนะคะคือมักมีอาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณเท้าทั้งสองข้างค่ะ โดยจะปวดเหมือนรู้สึกเย็นๆที่บริเวณปลายเท้า สีผิวเปลี่ยนนะคะ จะมีสีซีดลง บวมแดงหรือคล้ำขึ้นก็ได้ค่ะ ปลายเท้าคล้ำนะคะ หรือดำเท้าบวม โดยอาการที่มักพบบ่อยก็คืออาการชาค่ะ ซึ่งจะเริ่มจากบริเวณเท้าทั้งสองข้างก่อนนะคะจากนั้นจะกระจายไปที่หัวเข่า ไปที่ปลายมือทั้งสองข้างอย่างช้าๆ ความรุนแรงของอาการชาจะมีตั้งแต่อาการน้อยมากๆ คือไม่รู้สึกเลยว่าชา ต้องอาศัยการตรวจจากแพทย์ค่ะ ไปจนถึงอาการรุนแรงนะคะ ก็คือชามากจนไม่รู้สึกถึงสัมผัสเลยนะคะ ซึ่งในบางรายก็อาจจะมีปัญหาต่อการเดินและการทรงตัว อาจทำให้หกล้มได้ง่ายค่ะดังนั้นนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานอย่าลืมทานยาให้ครบตามหมอสั่ง และก็ไปพบหมอทุกครั้งตามนัดนะคะ
คลิปหน้าบ้านในฝันเนอร์ซิ่งโฮมขอนแก่นจะมีสาระดีๆอะไรมาฝาก กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ